สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้านิตเมียฝรั่งฝั่งอเมริกาค่ะ สำหรับคลิปนี้เรามาพูดถึงเรื่องอาหารการกินของป้านิตอยู่ที่อเมริกาบ้างนะคะว่าอาหารการกินของป้านิตนั้นป้านิตกินอาหารแบบไหนส่วนใหญ่นะคะเดี๋ยวมาฟังกันค่ะว่าเป็นยังไง มีน้องคนหนึ่ง บอกป้านิตบอกว่าป้านิตโชว์ โชว์ส้มตำหน่อยว่างั้นนะคะ <laughs> ป้านิต ไปที่ห้างแล้วก็ไปซื้ออ่ามะละกอมานะคะเพื่อนๆไปซื้อมะละกอมาเสร็จแล้ว คิดว่ามันคิดว่ามันจะกำลังหามกำลังพอดีที่จะเหลืองเหลืองกำลังแข็งอยู่ไม่ไม่เละอะไรประมาณนี้นะคะป้านิตก็ ซื้อมาลูกหนึ่งลูกใหญ่พอสมควรนะคะแล้วป้านิตก็ เอามา กะว่าจะทำส้มตำตำไทยในวัน ต่อมานะคะแต่ปรากฏว่าวันต่อมา มันเละค่ะพี่น้องค่ะป้านิต ตัดหัวตัดท้ายลองดูนะคะเพราะว่ากะว่าจะปอกเปลือกแล้วก็เอามาทำ ตำไทยนะคะแต่ปรากฏว่า มันมันเละมันตำไม่ได้แล้วนะคะเพราะว่า ก็ก็ไม่รู้ทำไมอะนะคะ แล้วเสร็จแล้วเนี่ยก็เอาไปกินแบบเหมือนกับมันจะสุกอะนะคะแต่มันไม่มีความอร่อยเลยค่ะมันออกรสเค็มๆนิดนึงแล้วมันก็ไม่มีรสหวานมันไม่มันไม่เหมือนมะละกอบ้านเราอะนะคะมันเป็นมะละกอของ เม็กซิโกมันมันไม่อร่อยนะคะป้านิตก็เลยเออ เดี๋ยววันหลังค่อยไปหาซื้ออีกห้างหนึ่งแล้วกันค่ะ
เมื่อมะละกอลูกที่ป้านิตซื้อมามันตำส้มตำไม่ได้แล้วป้านิตก็เอามาหั่นแล้วก็ทานได้เหมือนเดิมค่ะเพื่อนๆแต่มันไม่อร่อยนะคะป้านิตขอบอก มันจะออกรสชาติเป็น เค็มนิดนึงอะค่ะเหมือนเหมือนน้ำกร่อยอะนะคะ แต่มันพอแก้ขัดได้นะคะถึงแม้ว่ามันจะไม่อร่อยเหมือนบ้านเรา
อาหารการกินของป้านิตอยู่ที่นี่ มันมันเป็นบ้านนอกอะนะคะแต่จริงๆแล้วมันก็ไม่ไม่ไกลจากเมืองกลางสักเท่าไหร่ก็พอที่จะไปหาซื้ออาหารได้อยู่นะคะแต่ว่าเราก็ไม่ไม่ไม่อยากจะ เดินทางบ่อยๆอะเนาะขี้เกียจด้วยแหละนะคะ นอกจากว่าคุณลุงเขามีอะไรเขาก็ถึงจะ ไปซื้อนะคะเขาขาดอุปกรณ์ซ่อมอะไรแบบนี้เขาก็จะไปซื้อนะคะ แล้วอาหารการกินส่วนใหญ่แล้วเนี่ย เราจะซื้อมาใส่ช่องฟรีซไว้ซะส่วนใหญ่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นอาหารแช่แข็งนั่นเองค่ะ อาหารแช่แข็งของที่นี่ถามว่ามันเลวร้ายมากไหม มันไม่เลวร้ายเลยนะคะสำหรับอาหารแช่แข็ง ป้านิดก็ ไม่ว่าจะเป็นไก่แช่แข็งไม่ว่าจะเป็นหมูเป็นอะไร ก็เขาก็แช่แข็งอยู่แล้วอะนะคะบางทีที่มันสดป้านิด ก็เอามาทำอาหารสดของป้านิดคุณลุง คุณลุงเขาคุณลุงเขาไม่กินอ่า ไม่กินไก่นะคะเพื่อนๆนอกจากไก่สเต๊ะไก่สเต๊ะนี่คุณลุงกินแต่ว่าถ้าเป็นไก่ย่างติดหนังอะไรแบบนี้คุณลุงไม่กินค่ะแปลกๆคุณลุงจะกินอ่าเนื้อส เต็กกินหมูอะไรประมาณนี้นะคะแล้ว ถามว่าคุณลุงกินอาหารเยอะไหมไม่เยอะค่ะป้านิดกินเยอะกว่าคุณลุงอีกนะคะ อาหารของป้านิดก็จะมีหลากหลายนะคะส่วนใหญ่แล้วเนี่ยป้านิดจะหนักไปทางผลไม้ค่ะเพื่อนๆ ช่วงนี้ป้านิดจะหนักไปทางผลไม้แล้วก็ถ้าเป็นอาหารคาวป้านิดก็จะกินอ่า ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นไก่นะคะจะเป็นไก่ เป็นหมู แต่ว่าอาหารเย็นเนี่ยอ่า มันก็จะเป็นพวก อาหารปิ้งย่างซะมากกว่านะคะเพราะว่าคุณลุงเขาชอบแบบนั้นก็ต้อง ทำแบบนั้นให้คุณลุงค่ะมันมันมันถึงจะ balance กันนะนะคะป้านิดก็ บางบางทีอาหารเช้า อาหารเช้าของป้านิด กับอาหารเช้าของคุณลุงคุณลุงเขาจะกินอาหารเช้าเช้ากว่าป้านิดป้านิดก็จะทำให้คุณลุงไปก่อนนะคะส่วนใหญ่แล้วอาหารเช้าของเราก็จะเป็นไข่ จะเป็นไข่ของคุณลุงก็จะเป็น อ่า breakfast bowl มันก็จะเป็นถ้วยอะนะคะมันจะเป็นถ้วยแล้วก็จะมีหมูบดมีมันฝรั่งมีชีสอยู่ในนั้นมีไข่อยู่ในนั้นนะคะก็เอาเข้าไมโครเวฟให้คุณลุงไม่ไม่ไม่นานนะนะคะ คือคุณลุงที่นี่เขาเป็นคนที่ ง่ายๆนะคะเขาไม่ได้ทำอะไรให้มันยุ่งยากเพราะฉะนั้นการทำอาหารของป้านิดก็ง่ายไปด้วยนะคะส่วนใหญ่ป้านิดก็ ทานอาหารแช่แข็งอย่างว่านะคะอาหารแช่แข็งมันไม่ใช่อาหารที่เลวร้ายเลยนะคะ ก็เป็นอาหารปกติอาหารทั่วไปนี่แหละเพียงแต่ว่าทางบริษัทเขาเอามาแพ็คเป็นอาหารแช่แข็งเท่านั้นเองค่ะ เป็นอย่างไรบ้างก็เพื่อนๆหลังจากที่ได้รับฟังรับชมเกี่ยวกับอาหารการกินในบ้านนอก อเมริกาของป้านิตแล้วเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรโปรดคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ป้านิตด้วยนะคะ ป้านิตออกคลิป ทุกวันนะคะวันละสองรอบหกโมงเช้ากับหกโมงเย็นนะคะเพื่อนๆชอบคลิปไหนก็เลือกดูได้เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นคลิปเก่าคลิปใหม่ก็หาดูได้ทั้งนั้นเลยนะคะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะ บาย